ครับตามติดชีวิตพอสครับ ตอนนี้เราพาพอสมาเที่ยว Terminal นะฮะ เดี๋ยวนะครับ เซ็ตกล้องก่อนเซ็ตกล้องก่อน ก็ จากที่ไปทำบุญมานะครับก็พาน้องพอส ไป Terminal กันนะฮะ ก็มาด้วยพี่ Perfect พี่พันธ์พี่พอสแล้วก็คุณย่านะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่า มีอะไรน่าเล่นน่าเที่ยวกันบ้างนะฮะ ไปกันนะ ครับตามติดชีวิตพอสครับ ตอนนี้ก็ มารอพี่พันธ์เข้าห้องน้ำนะ นี่เป็นจุดที่ รถไฟไปไหนนะ <laughs> เดินไปหาพี่พันธ์ พี่พันธ์มาแล้วเร็วไป ครับก็ เดินเที่ยวกันต่อนะฮะไป ชุดเท่มากเลยวันนี้ นะครับ มากับคุณย่าโอเคครับ พี่พันธ์หายไปไหน นี่ก็เป็นจุดห้องน้ำที่เหมือนแบบขึ้นรถไฟนะฮะ ไปเที่ยวกันต่อ ครับก็เดินดูของแล้วก็พามาบันไดเลื่อนนะฮะ พอยิ้มหน่อย นั่งแล้วครับ ตอนนี้เดินมาเหนื่อยมากเลยนั่ง ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปดู อะไรต่อนะเพก A to Z นะฮะไม่เคยไป A to Z ฮะเลยพาไป A to Z ใช่ไหมเฟก โอเคครับ เดินกันต่อนะฮะ ครับตอนนี้ก็มา A to Z นะครับพาพี่ Perfect มาดูเสื้อ น้องพอส จะเอาอีกตัวไหมลูกเอาเสื้ออีกตัวไหมอันนี้ก็ตามหาพี่พันธ์พี่พันธ์อยู่นี่ พี่พันธ์เอาวิ่งหนีครับวิ่งหนีพี่พอสไปแล้วฮะ พอสโอ้โหเห็นหน้าตัวเองยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอายอายอายอ่ะจูบดิจูบดิ จูบเพื่อนดิจูบเพื่อนดิ นะนี่ก็เราก็ถ่ายจากกระจกนะ ปล่อยให้พี่เฟกหาเสื้อไป พอสเอามีอายมียิ้มมียิ้ม นี่ก็เดินต่อ เดินหาพี่พันธ์ วิ่งเร็วกว่าตากล้องอยู่นะ โอเคพอส พอส ไปสตาร์บัค สตาร์บัคอยู่ข้างหน้านะ พี่พันธ์จะออกไปข้างนอกพาน้องออกไปข้างนอกอีกแล้วฮะ อันนี้ก็หาอยู่นะฮะ ตอนนี้พี่พันธ์ไม่สนใจ น้องแล้วนะปล่อยน้องเดินออกมาข้างนอก โอเคครับเดี๋ยวเรา จับเข้ามาในร้านก่อนพันอาจับมาในร้านก่อนลูก เดี๋ยวพี่พันจะพาไปขอโป่งพี่พันพาไปขอโป่งเลยลูกแล้วก็เดินกลับมานะ ดูสิครับเขาจะมีความสามารถไหม รอดูกันครับตอนนี้เดินไม่ไหวแล้วครับนอนแล้วฮะนอนเล่นกับพี่พันละ คานแล้วฮะพื้นสะอาดแน่นอนลุกขึ้นมาเลยครับผมลุกขึ้นมา
ยังไม่ชอบเลย
โอ้โหโอ้โหดูโอ้โหดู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 
เอาแล้ว
ไม่ยอมแล้วครับ มาแล้วเราถ่ายให้แม่ดู พอดลุกขึ้นลุกเร็วไปเที่ยวต่อไปเที่ยวต่อ พอด ไม่ยอมลุกขึ้นเลยฮะ
ไปแล้วนะไปแล้ว
เดี๋ยวให้ย่าพาไป
ไปแล้ว
เอาลุกเร็ว
เร็วเร็วไปแล้วนะพี่พันไปแล้วนี่
พี่พันหนีแล้วครับพี่พันหนีพอดแล้วฮะไม่ยอมดูแล้ว
ไปซื้อนมไปซื้อนมนี่นมขายอยู่ข้างหน้า
ลุกแล้วครับลุกแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อ ตอนนี้ก็จากการที่เราดูเสื้อแล้วนะครับก็พามากินสายไหม พอดไม่กล้ากินใช่ไหมพัน ใหญ่มากครับสายไหมเดี๋ยวนี้ราคาสูงสายไหมราคาเท่าไหร่พัน49 บาท ไปฮะเราไปเที่ยวกันต่อ พอดไม่กล้ากินสายไหม โอ้โห เสร็จพันคนเดียวแน่นอนนะ โอเคครับเราเดินเที่ยวกันต่อครับตอนนี้ ก็จะเป็นในตลาดของตลาดอะไรนะ ตลาดน้ำนะฮะที่อยู่ใน taninal นะครับ พามาดู ของกินต่างๆแล้วก็ขนมของเล่นนะฮะ พาน้องพอสมาดู ไปเดี๋ยวเราต้องขึ้นชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าจะกลับแล้วอันนี้ก็เป็นของโบราณนะ เคยกินไหมเอ่ยเม็ดนมเม็ดนมเนี่ยไหม โอ้โห อันนี้ได้ของขนมแล้วครับไม่สนใจเลยฮะ อ้าวพานจบคลิป เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเรามาดูเสื้อนะฮะ กับซื้อขนมพาน bye bye นะลูกจบคลิปหน่อย พาน bye bye หน่อยลูก bye bye นะจบคลิปโอเคครับ